ตอนนี้ประธานาธิบดีปูตินเขาออกมาประกาศนะฮะว่าขีปนาวุธข้ามทวีปที่มีน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยตันเนี่ยนะแล้วก็มีพิสัยซึ่งยิงได้ในระยะไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเนี่ยขีปนาวุธนี้เนี่ยพร้อมที่จะมีการใช้แล้วนะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าขีปนาวุธข้ามทวีปภาษาอังกฤษคือ Intercontinental Ballistic Missile ของอย่างนี้มันไม่ค่อยได้ใช้นะฮะคนซึ่งกระหายความรุนแรงก็อาจจะรอให้มีการใช้ในรอบนี้นะฮะแต่ว่าคนซึ่งเขารักสันติภาพก็คงจะไม่อยากให้มีการใช้อย่างไรก็ดีไอ้ไอ้ที่คนก็ตื่นเต้นเกี่ยวกับขีปนาวุธซาร์แมตเนี่ยนะฮะซึ่งมันเป็น ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ยของรัสเซียเนี่ยแล้วประธานาธิบดีปูตินเขาประกาศว่ามีความพร้อมที่จะใช้เนี่ยนะฮะมันสามารถรองรับหัวรบนะซึ่งอาจจะเป็นหัวรบนิวเคลียร์ทีเดียวเนี่ยสิบห้าชิ้นน่ะถ้าทิ้งลงไปในประเทศใดประเทศหนึ่งในยุโรปเนี่ยนะก็คือหายไปเลยหนึ่งประเทศเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระเบิดที่อเมริกาเนี่ยไปทิ้งที่ญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฮิโรชิมาระเบิดปรมาณูรอบนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งก็มีศักยภาพในการทำลายล้างสูงมากเนี่ยความพังพินาศซึ่งทำให้คนเสียชีวิตเป็นหลักหลายแสนคนแล้วก็แผ่นดินราบเป็นหน้ากลองแล้วก็มีสารกัมมันตรังสีมี radioactivity ตามมาซึ่งสร้างปัญหาให้กับพลเมืองซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ในเกาะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วก็ใกล้เคียงด้วยเนี่ยน้ำหนักของระเบิดปรมาณูที่ทิ้งที่ฮิโรชิมาเนี่ยนะถ้าวัดเป็นกิโลตันนะฮะสิบห้ากิโลตันคราวนี้สิบห้ากิโลตันเนี่ยเยอะไหมเยอะนะฮะสิบห้ากิโลตันเยอะมากผลซึ่งเกิดขึ้นนะฮะรวมทั้งผลข้างเคียงซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ล้อมรอบพื้นที่ซึ่งมีการทิ้งระเบิดเนี่ยท่านผู้ชมที่ศึกษาประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองก็จะทราบดีนะฮะฮิโรชิมากับนากาซากิเป็นความละอายใจขั้นสูงสุดที่สหรัฐอเมริกานั้นมีและมีความรู้สึกผิดนะมีความรู้สึกผิดต่อการลงมือไปอย่างนั้นมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในประธานาธิบดีซึ่งเป็นสายพิราบหลายคนหลังจากนั้นก็มีส่วนร่วมนะและต่อให้เป็นสายเหี่ยวก็มีส่วนร่วมแม้กระทั่งอย่างบุชอย่างอะไรเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการผลักดันให้ทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียนั้นค่อยๆปลดอาวุธนิวเคลียร์ทั้งบุชตัวพ่อและบุชตัวลูกนะโดยเฉพาะบุชตัวพ่อมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้มีการปลดอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะในยุคหลังสงครามเย็นในช่วงสิบปีแรกและทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็คือทั้งรัสเซียและทั้งสหรัฐเนี่ยได้ค่อยๆลดปริมาณหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมีไว้อยู่ในครอบครองแล้วอีกประเทศหนึ่งซึ่งเคยมีอาวุธนิวเคลียร์เพราะว่าได้มาจากตอนที่เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตเนี่ยยูเครนเนี่ยเขาปลดอาวุธนิวเคลียร์ด้วยโดยที่เขาถูกโน้มน้าวโดยทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียแล้วยูเครนก็ทำตามเพราะว่าในเมื่อทั้งอเมริกาและรัสเซียเห็นลงรอยกันในเรื่องนี้ยูเครนก็ไม่มีปัญหาครับประเด็นที่ผมเลยจะบอกคืองี้ไอ้ขีปนาวุธซาร์แมตมันรองรับหัวรบได้เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลตันห้าสิบเท่านะฮะของระเบิดที่ทิ้งที่ฮิโรชิมา ไอ้นี่มันไม่ว่าจะยิงจากที่ไหนเลยนะยุโรปตะวันตกเนี่ยไปแน่ไปอย่างน้อยประเทศสองประเทศถ้ามีการใช้จริงนะในสัปดาห์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกของเบลารุสยืนยันในคำพูดล่าสุดกับสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียว่าเบลารุสเริ่มรับมอบอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของรัสเซียซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ลูกาเชนโกกล่าวกับช่องทีวีรัสเซียว่านิวเคลียร์ทางยุทธวิธีมีอานุภาพรุนแรงว่าระเบิดปรมาณูที่สหรัฐอเมริกาทิ้งในสงครามโลกครั้งที่สองที่ฮิโรชิมาและนากาซากิถึงสามเท่าเอาง่ายๆคือว่าเอาแค่ที่ไปติดตั้งที่เบลารุสเนี่ยนะถ้าเกิดยิงเข้าไปในยูเครนเนี่ยนะสงครามจบเพราะว่ายูเครนจะไม่เหลือคือแผ่นดินไม่เหลือนะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่าฝั่งตะวันออกจะเป็นของรัสเซียแล้วในที่สุดโปแลนด์ก็จะมายึดเอาฝั่งตะวันตกส่วนพลเมืองชาวยูเครนที่เหลืออยู่และยังมีชีวิตอยู่ในประเทศยูเครนก็อาจจะมีน้อยลง